ไงขยับมือตรงนี้ รู้แล้ว
ลุก ลุก แม่ ขอเลือกนี้พร้อมแม่นะ
โอเค
ชูชิค่ะ
เกินนะคะ
10 ชิ้นไม่ได้เหรอคะ
ชิ้นละ 15 บาทค่ะ
ถ้าเกินเหรอคะ
อ๋อ นี่ไงขยับมือตรงนี้ รู้แล้ว ไม่ให้มันตก
พี่น้อง ข่อยมาลุ้นหลานข่อยจ้า หลานข่อยขับรถแมคโครจ้า
ข่อยสิออกรถแมคโครให้หลานข่อย
อันนี้มันเป็นที่เวลาคน
มาจกหน้าป้าเด้อ
จำได้ไหมพี่เขาบอกนะ จำได้เปล่า เอาทดสอบดิ ลูกขุดดูสิ
ยิ้มนะแม่นยิ้ม
ขุดเลยลูก ขุดเลย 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 เอาไปเทบ้านเรานี่นะ ยกขึ้น เอาไปเทบ้านเรา
มันก็เหี่ยบ่แล้วมิน
โอ๊ย ป้าก็ไม่ได้เอง
คายดินมาได้ คายดินมาได้ หนูคายดินมาได้นะ หนูยังขุดบ่เป็น เอาต่อลุย ขุดขึ้นมา
คือว่าตักดิน
ตักเลยแม่ ตักเลยแม่ ตักเลยแม่
อย่าบังคับได้ไหม อย่ามา อย่ามา
เออ เอาเลยถ่าย มันทำยาก ไม่ตัดแล้วมือมันไม่กลับคืน ช้า
เรียนหมด น้ำ
กระดันเข้าไป เอาลงเอาลง ดันเข้าไป นี่
แม่กับลูกเขาแพ็คคู่เลยค่ะอ๋อ อันนี้แม่นะคะ ลูกคนนู้นค่ะลูกมินนี่ เมน เมน
จำได้หรือเปล่า จำได้ จำได้ไหม จำได้ เก่งไหมเก่ง เก่ง ดันมือเข้า มือทำยังไง